ทีนี้ก็มาถึงคำว่ากลาปะ แต่ภาษาธรรมดาคำว่ากลาปะ หรือกลาปะนี่แปลว่าฟ้อน หรือพวง คือของหลายๆอย่างของหลายๆชิ้นเอามามัดรวมกันเข้าเป็นฟ้อนหรือเป็นพวงอย่างนี้เรียกว่ากลาปะ เช่นหางนกยูงนี่ก็เรียกว่ากลาปะ คือทั้งกำ เป็นเรียกว่า กลาปะของนกยูง เป็นคำยืมมาใช้ใน ทางธรรมหรือทางศาสนา แต่ก็เห็นมีใช้กันอยู่แต่ในหนังสือ ชั้นหลังเป็นประกรณ์พิเศษ ยังไม่ค่อยพบในภาษาในในบาลีเดิม คำนี้เอามาใช้เป็นชื่อเรียกพวกเรียกสังขารธรรม ประเภทที่ต้องจับกลุ่มกันเป็นกลุ่มเป็นพวง เช่นรูปกลาปะ พวงรูป ประกอบอยู่ด้วยดินน้ำลมไฟอากาศเรื่องอะไรก็สุดแท้มันเป็นรูปธรรมหลายหลายอย่างประกอบกันเข้าเป็นกลุ่มรูปก็เรียกว่ารูปกลาปะ ที่ถ้ามองขันธ์ห้าทั้งขาทั้งห้าขันธ์ที่มันเนื่องกันก็เรียกว่าขันธกลาปะ ที่ถ้ามองที่ธรรมะหลายๆอย่างที่ต้องเนื่องกันเป็นพวง ก็เช่นญาณหลายๆอย่างหลายๆชนิดหรือว่าธรรมขันธ์เป็นต้นก็เรียกว่า ธรรมกลาปะ ที่เป็นรูปธรรมแท้ๆเช่นอัจจกลับหรืออัตติกลาปะ คือพวงแก้ว ที่มีไฟจุดอยู่ทุกๆลูกแก้ว ทุกๆดวงแล้วก็รวมกันเป็นพวงเรียกว่าอัจจกลับอย่างนี้เป็นต้น ประโยชน์ก็จะมี ในเมื่อ ผู้ใดพิจารณาเห็นว่า สังขารธรรมเหล่านี้ เมื่อมันเอามารวมกันเป็นพวงเป็นกลุ่มมันก็น่าดูอยู่เหมือนกันพอที่จะหลอกคนโง่ให้หลง ว่าเป็นตัวเป็นตนหรือเป็นสิ่งที่น่ารักน่าพอใจได้ จึงให้ทำลายความหมายอันนี้เสีย